สวัสดีค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาที่รอคอยแล้วหวยคุณกัญญาเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ว่างไหมคะ
ว่างค่ะว่างพอดีเลยไม่ได้ทำอะไร
อ๋อถาม ถามเมื่อกี้ ออกไป ทาปากทาแก้ม ทาทาหน้า ต้องก่อนก่อนออกกล้องต้องทาหน่อย ทา
ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะเออตอนนี้ก็เนาะ
เหงื่อออก ไปข้างนอกเพิ่งมา
ไม่อยากออกบ้านไปไหนเลย
อ้าว คนโทรมาอย่าเพิ่งนะคะ
อื
เรามาวิเคราะห์หวย
มฮัลโหล
หวยจ้าหวยทำไมเปลี่ยนอ่ะ หวยทำไมเปลี่ยนจากศูนย์มาเป็นสองคะ
เปลี่ยนศูนย์เป็นสองหกนะ
ใช่ที่แรกว่าห้า
ไม่เปลี่ยนศูนย์
ที่แรกว่า
อ๋อแต่แรกให้ศูนย์เป็นหนึ่ง
ให้ให้ให้ห้ากับศูนย์ที่แรกว่าให้ห้ากับศูนย์
ไม่ใช่นี่นะเนาะ ฮะ
ที่แรกว่าให้ห้ากับศูนย์
ไม่ไม่ บนหรือล่างคะ
ล่างค่ะล่าง ตอน
อ๋อ อ๋ออ่ะอ่ะที่จริงมันที่จริงจริงๆแล้วมันห้ากับศูนย์นะคะเจ๊
นะ
มันห้ากับศูนย์ค่ะห้ากับศูนย์เนี่ยจะให้ห้าศูนย์อยู่เนี่ย ห้ากับศูนย์เนี่ยยังไงก็ต้องมาชอบห้าศูนย์หกศูนย์ห้าเนี่ยค่ะเจ๊
อืม อ๋อ
ชอบมากห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็มันถ้าถ้าถ้ามันก็กลัวติดสองก็เอาสองศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองสักแต้มสักหางหนึ่ง
อืม
จริงๆห้าห้ากับศูนย์เนี่ยมันต้องมาด้วยกันแน่ๆหลังวันเนี้ยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสิบใบ ห้าศูนย์นะคะ
อืม เจ๊แดงก็ซื้อไปแล้ว
ห้าศูนย์ศูนย์
ซื้อหมดที่มีละได้กี่ใบไม่รู้หกประมาณหกเจ็ดใบ
เออ
ประมาณนั้นนะห้าศูนย์
อ๋อ โอ้ห้าศูนย์หรือหรือ
ห้าศูนย์ค่ะ
ห้า ค่ะค่ะห้าศูนย์เนี่ยชอบมากเลยงวดเนี้ยห้าศูนย์
ห้าศูนย์ เดี๋ยวขอเบอร์บัญชี
ซื้อไปแล้ว
ขอเบอร์บัญชีหน่อย จะโอนค่าขนมให้ <laughs> เอาแต่ค่า เอาแต่ค่ากาแฟแล้วกัน เอาค่ากาแฟเนาะ <laughs> ค่ากาแฟ งวด งวดที่ถูกด้วยไงที่ถูกด้วย
เออ เจ๊เจ๊เนี่ยเจ๊เอเจ๊ข้างบนเนี่ยสามยังไงมาแน่นอนเลยเจ๊
ข้างบนสามใช่ไหม
เนี่ย ค่ะจับสามแปดสามเก้าสามห้าเนี่ยมาแน่แน่เลยค่ะจับสามแปดสามเก้าสามห้า
บน บน สาม
ค่ะ ค่ะสามมาแน่นอนเลย
สาม สามแปด สามห้า
สามเก้า
สามเก้า สามห้าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะสามห้าสามห้านี่ก็ชอบมากเหมือนกันสามห้าสามแปดสามเก้าค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ ตัวเด่นเลยเนาะสามแปด
ก็
สามเก้า
ค่ะ ค่ะค่ะสามเนี่ยโอ้ชอบมากสามชอบมากไม่น่าไม่น่าไม่น่าไม่มานะสามเนี่ย
บน บน อืม
เพราะว่ามันมันชนเยอะจังเลยอ่ะชนตั้งหลายสูตร
อื
สามเนี่ยยังไงก็สามแหละงวดนี้
สองหลายสูตร ไม่มาล่างใช่ไหมคะไม่มาล่างใช่ไหม
จริงๆมันแปด แปดกับเก้ามาตัวหนึ่งนะคะเจ๊ก็ลงเนี่ยสามแปดสามเก้าไม่น่าผิดเลย
อืม แปดกับเก้ามาตัว
ค่ะแปดกับเก้ามาตัวหนึ่งบนนะคะ
อืม
เก้าตัวแล้วก็
แปดกับเก้า
ข้างล่างเนี่ยห้าห้าแน่นอนคือสุดคือห้านะเจ๊ห้ากับศูนย์เนี่ยถ้าเราจับสองตัว
มา ตัว
อะไรก็แล้วแต่จะลูดจะวิ่งอ่ะเข้าสองตัวแน่นอน
ล่างห้าล่างห้ากับอะไรนะคะ
ที่แรกให้ห้ากับสองนะคะเจ๊ตอนนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์ดีแล้วล่ะเพราะว่าศูนย์นี่มาตั้งสี่ห้าสูตรนะคะ
ใช่ อืมค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มันคงไม่เป็นหนึ่งแล้วนะเจ๊เนาะแต่ก็จับห้าศูนย์กับห้าหนึ่งไปให้เนี่ย
ใช่ใช่มัน มันหนึ่งเจ็ดไปหนึ่งแปดไปแล้วเนาะ
<laughs> มันหนึ่งไปแล้วอ่ะศูนย์เนี่ยศูนย์นี่มา
ได้ ได้กับคุณ
มาเยอะ
ได้กับคุณกัญญาห้าหมื่น
โอ้ยดีใจด้วยค่ะ <laughs> ดีใจด้วยงวดเนี้ย
เพราะว่าอะไร ปู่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 ละปู่ไอ้นั่นให้ ปู่ชัยวานให้หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งใช่ไหม เจ๊แดงมาดูของคุณกัญญาถ้าหนึ่งมามีแค่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดอ่า
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ใช่เลย
เจ๊แดงก็เลยซื้อเจ๊แดงก็เลยซื้อหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอ่า
เออถ้าถ้าออกหนึ่งเจ็ดจะถูกเยอะกว่าหนึ่งแปดนะคะเพราะว่าเจ็ดกับแปดมันมาตัวหนึ่งอะเจ๊เราก็เลยเลยจับไม่เท่ากันก็เลยจับ
เนาะ อ๋อ อืม
จับเจ็ดไปเยอะซื้อลอตเตอรี่เยอะ
โอ้ ถ้าถ้าถ้า
ก็เลยไม่ได้
ถ้าหนึ่งหกเขาจะได้หลายแสน
โอ้โห
หนึ่งหกอาจารย์ชัยวานปู่ชัยวาน
ปู่ก็ให้แน่นเนาะพี่ก็ติดไปแต้มหนึ่ง
อืม หนึ่งหกอืม ก็ว่าเอ้า
แต่อันนี้คือ
ถ้าหนึ่งมาของคุณกัญญามีหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแค่นั้นเนาะ
ค่ะ เนี่ยเจ๊มันมันเลขเลขไอ้ที่ว่าสองตัวมาตัวเนี่ยนะคะงวดเนี้ยมันให้ห้ามันได้ห้ากับสองที่ที่ให้ไปทีแรกอะห้ากับสอง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอะ ศูนย์เนี่ยมันที่จับจะจับชนเนี่ยศูนย์นี่มามากก็เลยต้องห้าศูนย์นี่มาแน่นอนค่ะห้าศูนย์เนี่ย
อ๋อ เอาเหมือนรอบแรกที่ให้เจ๊แดงเลยเนาะ
ศูนย์
รอบแรกที่ให้เจ๊แดงห้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะรู้แล้วเขาก็ห้าเนี่ยจะเป็นหลักสิบตลอดเลยค่ะเจ๊จะเป็นหลักสิบตลอดเลย
อืม อ๋อ
ค่ะ มันจะอยู่หลักสิบสามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปดสี่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้า
อ่ะ
ขาดไปไหน <laughs> หนึ่ง หมายเลขธนาคารเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยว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 ค่อยคุยกันหลังไมค์
เนาะค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะอันนี้คุยกัน
<laughs> เอา เอาบนบนบนนี้เน้นสามนะคะเน้นสามเนาะ
เน้นสามค่ะเน้นสามมีสามห้าสามแปดแล้วก็สามเก้าเนี่ยค่ะเจ๊
ค่ะ แปดกับ
อันนี้กลับเอาหน่อยก็ดีเนาะกลับเอาหน่อยห้าสาม
ค่ะ ค่ะก็
อ่าแปดสามเก้าสามอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องกลับอยู่แล้วค่ะต้องกลับอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ล่างเนาะบนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียวบนอย่างเดียวอันนี้บนคือบนล่างคือล่างค่ะเจ๊ไม่ต้องเอาขึ้นไปหากันหรอกน้อยครั้งจริงๆมันก็จะมีบ้างค่ะเหมือนงวดไหนมันก็จะมีขึ้นบน
บนอย่างเดียว ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ล่างขึ้นบน แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้สูตรที่ว่าทำมาเนี่ยมานั่งทำยี่สิบสามสิบงวดเนี่ยเจ๊ไอ้ที่ว่าได้ห้าเนี่ยได้ห้างวดเนี้ยมันจะอยู่หลักสิบตลอดเลยค่ะเจ๊เนาะมันจะอยู่หลักสิบเนี่ย
อืม
สูตรเฉพาะสูตรนี้เราก็ไม่เคยผิดด้วยนะสองตัวมาตัวเนี่ยแต่งวดนี้เขาห้าให้ห้ากับสองมันมีห้ากับสองแต่ว่าสองเนี่ยมันไม่ชนเลยแต่มันมาชนศูนย์นี่เยอะมาก
อ๋อ
ก็เลยโอ้ชอบศูนย์นี่มาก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 เลย
อ๋อ เอาก็เลยเอาศูนย์นะเอาจับคู่ค่ะข้างล่างจับคู่
ค่ะ
ห้า
ก็ห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าด้วยนะเจ๊นะอีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรเอากลับไป
ห้าศูนย์ค่ะ ค่ะได้
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็คิดว่าถ้าสองมาถ้าสองมามันก็จะเป็นเราจับสองศูนย์ไว้ด้วยค่ะเจ๊
ค่ะ สองศูนย์ค่ะ
ว่าค่ะค่ะนี่แหละจับสองศูนย์ไว้เลยห้าศูนย์กับสองศูนย์เนี่ยเป็นตัวเต็งที่สุด
ค่ะ อืม ห้าศูนย์กับสองศูนย์ตัวเต็งเอาตัวสำรองค่ะสำรองไว้
สำรองก็ห้าหนึ่งสองหนึ่งนะคะเจ๊
ห้าหนึ่ง สองหนึ่งเนาะ
สองหนึ่ง ค่ะค่ะมีแค่นี้แหละห้าหนึ่งสองหนึ่งหวยสี่ชุดน่ะถ้าไม่กลับนะคะถ้าไม่กลับ
อืม สี่ชุดนะ ใช่ใช่กลับก็กลับอยู่แล้วแหละ แต่ว่าตรงๆหวยคุณกัญญาออกตรงๆทั้งนั้นเลยเนาะสามเก้าก็ตรง
<laughs> ค่ะ อืมค่ะมันจะเป็น
หนึ่งหนึ่งเก้าก็ตรง
ค่ะมันจะอยู่หลักสิบเนี่ยนะคะเจ๊มันจะอยู่หลักสิบ
หนึ่งแปดเมื่อวานนี้ก็ตรง
เจ๊
<laughs> ตรงทั้งนั้นเลย
<laughs>
เจ็ดสามก็ตรงนะเจ็ดสามก็ตรงเนาะ
เจ็ดสามนั้นเข้าสองตัวเลยอันนั้นน่ะไม่ไม่มันถ้าถ้าเข้าสองตัวถ้าเราไม่จับก็ไม่ได้หรอกค่ะไม่จับสองตัวส่วนมาก
ใช่เจ็ดสามเข้าสองตัว นี่แหละนี่แหละงวดก่อนนี่ถึงมั่นใจเก้าหนึ่งว่ามันจะมาด้วยกัน อ่า
มันห้าเก้าหนึ่งจุดมันน้อยครั้งนะคะเจ๊ที่มันจะมาด้วยกันน่ะเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละแต่มันก็มีโอกาสอยู่
น้อยครั้งมันอะ ค่ะมีโอกาสค่ะมีโอกาส
เหมือนงวดนี้ห้าศูนย์ถ้าไม่มาด้วยกันจะเป็นห้าอะไร จะเป็นห้าหนึ่งเหรอไม่มีห้าสองเหรอไม่มีห้าสองเหรอ
ค่ะ อืมมันมันจะมาด้วยกันเหรอคะเจ๊มันไม่มันไม่ตัวสองมันไม่เด่นนะคะข้างล่างเนี่ย
นะอ๋อค่ะ
สองจริงๆก็ไปเด่นเอาเด่นหลักบนถ้าจะใส่บนก็ก็ใส่ไปหลักร้อยเลยก็ได้ค่ะ
สองสามแปดเนาะสองสามแปดสองสามห้า
เนาะเจ๊ หน้าค่ะใส่ไปสองเป็นหลักร้อยไปเลยอย่างเงี้ย อ่ะใส่ไป
อืม
ใส่สองเป็นหลักร้อยลองลองลองดูมันจะมีอย่างนั้นอ่ะเจ๊สอง สองเนี่ยมันมันมันไม่คิดว่ามันจะขึ้นบนต้องไปงวดเนี้ย
อืม
จริงๆแล้วจะให้จะให้สองกับสามก็อือหนึ่งมันก็มามันก็มาดึก
สี่ สี่จะมาล่างไหมคะสี่มาล่างไหม
ไม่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 มีนะคะเจ๊ไม่ติดเลยไม่ติดเลย
ไม่ติด
ไม่มีเลยสี่อ่ะอืมไม่ติดค่ะ
อ๋อ สี่ไม่ติด
ทำยังไงก็ไม่ติดนะมันก็ไม่ไม่รู้นะคะเจ๊ <laughs> พลิกล็อกหรือเปล่า
หกแล้วคะหกมาไหมหกติดไหมคะ
หกก็ไม่ติดค่ะเจ๊หกดับบนด้วยบนนี้ดับหกกับกับกับสี่นะคะบนเนี่ยดับ
โอ
หกกับ้สี่ไม่มา หกกับสี่ไม่มา
ดับบน ดับบน
ล่างนี้ก็
หก
ไม่ไม่มีค่ะหกที่ทำก็ไม่มีเลยเจ๊
อืม
ไม่มีค่ะที่ทำได้สุดๆเลยเนี่ยมันคนก็มีอยู่แค่เนี้ยเหมือนนี่ทำมาตั้งยี่สิบกว่างวดนะคะนั่งทำทำสถิติดูว่า
มีแต่ห้า งวดนี้ได้สามคู่เนาะได้สามคู่นะสี่คู่ห้าศูนย์สองศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่ง
ไอ้ศูนย์ ค่ะ สี่คู่ ค่ะ ค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
ถ้าผิดก็ผิดเลยเนาะ
กลัวศูนย์ ค่ะกลัวศูนย์มันพลิกล็อกเป็นหนึ่งก็จับห้าหนึ่งไว้กับศูนย์หนึ่ง
ครับ
แม่จีนู
แป้งตีหนูโอ้ไม่เป็นไรลูกเล่นโทรศัพท์ปะ เล่นโทรศัพท์ตรงโน้นเด้อ
จ๋าตรงไหน
โทรศัพท์อยู่ข้างนอกอยู่โต๊ะข้างนอกเด้อลูกเด้อ <laughs> ปิดประตูให้ยายด้วย ครับ
อ้าว
หลาน
<laughs> หลานเต็ม
สามปีสามปีปอเปี๊ยะลูกเดือนสกาว
หลาน น่ารักน่ารักนะน้องปอเปี๊ยะน่ารัก
ค่ะใช่ โอ้รู้ภาษารู้จักความมาก
น่าน้องอ่าไม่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 เป็นเด็กที่นั่นน่ะเป็นเด็กน่ารักอ่ะ
ใช่ เป็นเด็กพูดง่ายข้างบนมีสามคู่เท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
สามคู่
ข้างบนคู่สามก็จับสามคู่นี้ก็ได้ค่ะเจ๊สามห้าสามแปดสามเก้าเนี่ย
อืม
อ่าแต่ว่าหาหลักร้อยก็มักสองก็ใส่สองไปเลยค่ะเจ๊ชอบสองนะคะหลักร้อยจะมีสองค่ะ
นะ นะ ค่ะ หลักร้อยสองเนาะ
ไม่สองก็ศูนย์นะไม่สองก็ศูนย์นะเจ๊ลองลองลองดูแต่ว่าน่าจะเป็นสองมากกว่า
หลักร้อย
หลักร้อย ค่ะ จับใจแค่สามตัวเนี้ยเจ๊สามห้าสามแปดสามเก้าเนี่ยค่ะ
เนาะ เนาะข้างล่างก็มีสี่คู่เน้นๆเลยเนาะงวดนี้เอาจังๆเลยงวดนี้
ค่ะ
<laughs> งวดนี้เอาจัง
เอาถ้าออกห้าศูนย์มาเนี่ยโหได้ลอตเตอรี่เป็นสิบใบเลยซื้อไว้แล้ว
ๆซื้อไว้ล่ะ ซื้อไว้แล้วล่ะทั้งทั้งใต้ดินทั้งลอตเตอรี่ อ่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยส่งเบอร์บัญชีมาเด้อให้ค่ากาแฟนิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆค่ะเจ๊ขอบคุณมากๆพอดีเลยพอดีแบบ
ค่ะ
มันมีหนองแซงเนี่ยที่หนึ่งก็เราเราเป็นนักทำบุญอยู่แล้วเนาะเจ๊เนาะเราก็อยากอยากช่วยเขา
ที่ไหนคะ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปเสนอตัวเราเขาทำศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะเจ๊
อ๋อหนองแซง
ก็มีคนยกที่ดินให้
ที่ไหนคะ
ที่หนองแซง ที่อำเภอหนองแซงเนี่ยค่ะเขาจะทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาบอกว่า
จังหวัดอะไรคะ จังหวัดอะไรคะ
คนคนเนี้ย จังหวัดสระบุรีเนี่ยค่ะเจ๊แต่เป็นอำเภอของที่บ้านอำเภอหนองแซงนะคะเจ๊ค่ะ
อ๋อหนองแซง อ๋อถ้าไปถ้าไปชวนด้วยนะ
อ๋อค่ะเจ๊ดีเลยเพราะว่าเขาตอนนี้เขาเขาทำเพิงให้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 คนปฏิบัติธรรมอ่ะแล้วเขาบวชเนนไปเก้าบวชเนนฤดูร้อนไปเพิ่งจะสึกไปเนี่ยค่ะ
ถ้าไปชวนด้วย ค่ะ อื
<clears throat> อันนี้
ม
เราก็อยากทำบุญตรงนี้เนาะเออมีศูนย์ปฏิบัติธรรมยังคิดว่าเออเดี๋ยวจะจองพระ
ค่ะค่ะ
จะจองพระ พระพุทธรูปเข้าไปไว้ในศูนย์น่ะแต่ว่ายังไม่ได้ไปไปดูหรอกค่ะเพราะ
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่อยากไปไหนไงเจ๊
หลังจากโน่นแหละหลังจากโรคร้ายผ่านไปเนาะ
ก็เลยไม่อยาก
ถ้ามีโอกาสไปถ้าถ้าจะไปก็ชวนด้วย
ค่ะค่ะเจ๊เนาะก็ เออก็ เขามีแต่เขามีแต่กางเต็นท์ให้ให้พระอยู่นะคะเจ๊ก็เห็นแล้วก็เออก็เขาถ่ายมาให้ดูนะลูกสาวลูกสาวก็ชอบไปทางเนี้ยลูกสาวก็ชอบ
อืม อ๋อ อ๋อเหรอคะ ค่ะค่ะ
ก็ชอบไปปฏิบัติธรรมค่ะเขาปฏิบัติธรรมเรื่อย
ว่าวันไหนจะไปแล้วค่อยนัดเจอกันที่นั่นเลยไม่ไกลเนาะสระบุรีเนาะ
<laughs> ตอนนั้นเจ๊มาที่วัดหลวงพ่อหลวงพ่อรวยอ่ะยังไม่ไกลจากบ้านเลยนะคะเนี่ยไม่ไกลจากบ้าน
เหรอคะ อ๋อ
ค่ะหลวงพ่อรวยอยู่ภาชี
หลวงพ่อรวยอยุธยา เออ
ค่ะอยู่อยุธยาแต่ว่ามันก็ใกล้ที่หนองแซงนะ
อยุธยาแต่มาเขตกรุงเทพเนาะเหรออ้าวใกล้หนองแซง
ใกล้ค่ะใกล้ก็ไม่กี่กิโลเองหลวงพ่อรวยมาที่บ้านเนี่ยค่ะ
นะ อ้าว อ๋อก็แสดงว่านะเนาะ
เพราะว่า
ก็พอดีล่ะไปคราวหน้า
ค่ะปกติ หลวงพ่อรวย ค่ะหลวงพ่อรวยนี่ตอนที่ท่านมรณภาพก็ทำเป็นโรงโรงทานไปหลายครั้งอยู่อ่ะคนเยอะมาก
อ๋อ เดี๋ยวไปคราวหน้าไปทั้งสองวัดเลย
ทำโรงทาน
ให้เหตุการณ์บ้านเมืองปกติก่อนนะคะ
ยังบอกว่านี่เจ๊มาถึงนี่เลยเหรอ
ค่ะค่ะ อ่ะโอเคหน่อยค่ะโอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะค่ะค่ะ
มาขอบคุณค่ะโชคดีโชคดีค่ะขอให้รวยรวยรวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะสาธุขอ
ขอ ขอให้ออกห้าศูนย์นะคะเจ๊
เนาะภาวนาให้ออกห้าศูนย์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ห้าศูนย์ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวหวยคุณกัญญาฟันท่องไปแล้ว ห้าศูนย์ล่าง เนาะ ป้าเจ๊แดงกันไอ ออกตัวไล่หาคุณกัญญาว่าว่างไหม ว่างไหมซะเนี่ยเจ๊แดงถามแล้วเจ๊แดงก็เฝ้าไปท่าแป้งท่าลิตท่านผู้ชมว่าลิตเจ๊แดงเติมลิตเนี่ยปากบ่แดงนะซั่นโอ้ยก็ไปเติมลิตมาซั่นตัวค่ะท่านผู้ชมเอาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและสั่ง ครีมได้ค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอเนาะครีมหน้าสวยหน้างามถ้าแป้งก็อีหยังเข้าไปมันก็งามถ้าแป้งตลับละเก้าสิบเก้าบาทก็งามค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าหน้าเราดีหน้าเราสวยหน้าเราเป๊ะหน้าเราเด่นนะ ถ้าแป้งหยังเข้าไปมันก็งาม นะคะท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกันมาเบิ่งตัวเลขน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งชัดๆค่ะใช่กันค่ะท่านผู้ชมเบิ่งชัดๆเด่นบนสามกับแปดเนาะ สามกับแปดจับคู่สามห้าสามแปด แล้วก็สามเก้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งสามห้าศูนย์สามห้า สองสามห้าเนาะจับคู่ให้หนึ่งสามแปดศูนย์สามแปดสองสามแปด สามเก้าหนึ่งสามเก้าศูนย์สามเก้าสองสามเก้าค่ะเด่นล่างก็มีห้ากับศูนย์ ห้าศูนย์ห้าสองโอ้ยบ่แม่นห้าศูนย์ แล้วก็สองศูนย์ หาหนึ่งสองหนึ่งค่ะ โชคดีนะคะ คุณกัญญาวาเนาะ มีเท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชมเด่นเด่นคือให้หน่อยก็สุงวดสุงวดตะเกาขัง ขังตะเกาน่ะหกตัวเด้เนาะ หกตัวงวดก่อนนี่เนาะ บนหก ล่างหก แต่งวดนี้บนสาม ล่างสี่เนาะค่ะหาศูนย์หาหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ